สวัสดีครับ วันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบครับได้เดินทางมาถึงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อพบกับสมาชิกที่ได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิกดีเด่น ของสหกรณ์ออมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ซึ่งท่านสมาชิกได้นำเงินที่กู้จากสหกรณ์ครับไปทำกิจการเครื่องจักสาน ซึ่งก็มีการทั้งทำเองแล้วก็รับจากชาวบ้านเอาไปส่งให้กับพ่อค้าออนไลน์นำไปจำหน่ายต่อนะครับ ซึ่งก็เข้ากับหลักการของสหกรณ์เลยก็คือนอกจากจะช่วยเหลือตนเองได้แล้ว ก็ยังมีการช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย ส่วนอาชีพเสริมของสมาชิกที่ประกอบกิจการนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันเลยครับ
สวัสดีครับกับผมเรือตรีพิชิต กัลยาณมณีกร สังกัดกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบ หมายเลขสมาชิก หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบมาแล้ว สิบแปด ปีครับ สำหรับกิจการกับที่ผมและครอบครัวได้ทำเป็นรายได้เสริม เพิ่มเติมจากงานประจำอยู่ ซึ่งภรรยากับผมทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท หลังจากเลิกงานแล้ว ก็จะมาทำเครื่องจักสานเพิ่มเติม
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their
ในส่วนของเงินกู้ที่กู้มาจากสหกรณ์นั้นกับผมได้นำเงินมาลงทุน มาทำเครื่องจักสานมีทั้งทำเองที่บ้านด้วยครับและรับจากชาวบ้านละแวกใกล้เคียงซึ่งอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั้นเป็นแหล่งเครื่องจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลก สำหรับขั้นตอนการทำนะครับเราจะนำไม้ไผ่นวลมาเผาและขูดผิวเพื่อให้ไม้มันเหนียวและมีความคงทน และสานง่ายขึ้นนะครับ หลังจาก ทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วจะได้รูปแบบนี้นะครับคือเป็นเส้นตอก แล้วก็แบบนี้เพื่อจะได้ขึ้นรูปต่างๆต่อไปขึ้นรูปแต่ละ ประเภทไม่เหมือนกันนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ พอทำเสร็จแล้วครับเราก็ จะ มีพ่อค้ามารับซื้อจากเราไปขายในออนไลน์ต่อไปนะครับ ส่วนเงินที่ได้จากการขายของผมนั้น ผมก็ได้นำเงินที่ได้มานั้นมาฝากไว้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อความมั่นคงให้แก่ตนเองและครอบครัวครับ ท้ายนี้ผม อยากขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบ รวมถึงคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกตลอดมา ทั้งมีเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าธนาคาร อีกทั้งมีเงินฝากออมทรัพย์ สหกรณ์ที่มีความมั่นคง ดอกเบี้ยราคาสูงกว่าธนาคารทั่วไป รวมทั้งสวัสดิการต่างๆ ให้แก่สมาชิกทุกท่าน ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ